บ้านอะพี่หมวยพี่อูทำได้แบบสวยมากเลยอะเวลาหา inspiration หา reference อะไรเงี้ยหายังไงที่ไหนคะ
ก็มีคนพูดเหมือนกันว่าพี่อูเธออย่าไม่ต้องไปตัดสินใจแทนเขาหรอกว่าเขาจะอึดอัดหรือว่าอะไรเธอคิดแค่ว่าเธอจะทำยังไงให้ชีวิตเขาดีขึ้น
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาดูแมวบ้านเราปะ EP ที่ 8 นะคะ และวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่สวยน่ารักมากๆเลยดูสิระหว่างนี้จะให้ทายในใจก่อนนะคะว่าเป็นบ้านของใครจะบอกว่าหลายๆ ครั้งที่เราถ่ายรูปถ่ายคลิปลงในเพจเนี่ยมีหลายคนทักว่าอุ้ยบ้านตากล้องสวยจังเลยทำไมแต่งบ้านน่ารักจังเลยเขาก็จะแบบว่าแต่งบ้านตามไอดอลเขาในกลุ่มในเพจต่างๆนะคะและวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านของไอดอลในการแต่งบ้านของตากล้องนั่นก็คือเพจแต่งบ้านอยู่กับแมวค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อุพี่หมวยเจ้าของบ้านก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเขากันดีกว่าค่ะแล้วมาดูกันว่าในบ้านอาจจะสวยน่ารักขนาดไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่หมวยพี่อุนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และวันนี้ก็จะขออนุญาตมอบของฝากนะคะจากสุกินะเพตโตะนะคะเป็นทรายแมวเต้าหู้ค่ะนี่ทรายแมวเต้าหู้ใช้สะดวกสะอาดนะคะเพราะว่ามันมีหูจับตรงนี้ด้วยแล้วก็มีฝาปิดเปิดใช้
ดีเลยดีเลย
ใช่ ประหยัดกว่าทรายแมวเต้าหู้ทั่วไปถึง 10-15% เลยค่ะกากเต้าหู้ธรรมชาติไม่ผสมกากใยอื่นเลยค่ะและนอกจากทรายแมวแล้วนะคะวันนี้ก็ขนของจากเยี่ยมพาณิชย์มาฝากพี่หมวยกับพี่อูอีกเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวให้ตากล้องขนเข้ามานะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ เยี่ยมเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่ใช้ด้วยนะคะ
ใช้แน่นอนค่ะ
ค่ะจะบอกว่าพี่อูพี่หมวยเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นไอดอลของตากล้องนะคะ
ว้าว
ไอดอลในการแต่งบ้านบ้านน่ารักอย่างที่บอกเลยไหมคะพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากพูดเบาๆเพราะแบบเหมือนคาเฟ่ที่สงบสงบอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือจริงๆนี่คือโวยวายนะ
เอาเหรอคะ
ไม่ได้เงียบไม่ได้อะไรเลยปกติเลยค่ะน้องเป่าเป้ย
อันนี้คือชื่ออะไรคะ
น้องพันดาวค่ะน้องพันดา
น้องพันดาวน่ารักจังเลย
วคนเล็กที่สุดในบ้านเลยค่ะน้องพันดาว
พี่อุพี่หมวยแนะนำตัวสั้นๆหน่อยทำเพจทำอะไรยังไงอยู่ตอนนี้ค่ะ
ชื่ออูนะคะตอนนี้ก็คือจะมีทำเพจแต่งบ้านอยู่กับแมวด้วยตอนนี้สมาชิกในบ้านก็คือจะมีทั้งหมด7ตัวค่ะ
อ๋อ
ค่ะสำหรับพี่ชื่อพี่หมวยค่ะก็เป็นพ่อแมวเลี้ยงแมว เจ็ดตัว
ค่ะเหมือนกันค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้แมว7ตัว
ค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
7ตัวก็คือจะมี แสนดีปรีดาภาสุขุนเขาเจ้าขวัญพันดาวแล้วก็มีล่าสุดก็คือจะเป็นน้องคาร์บอนค่ะ
และนี่ก็คือบ้านของพี่หมวยพี่อุ๊ดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชมรอบๆสักนิดนึงนะคะ
ได้เลย ได้เลยยินดีค่ะ ถ้าเผื่อว่าเป็นพื้นที่ในบ้านนะคะของเราก็จริงๆมันจะมีครัวที่เป็นด้านหลังด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้ตรงนี้มันก็คือจะเป็นส่วนที่เป็น
ค่ะ
pantry ก็คือไว้ให้พี่หมวยเขาชงกาแฟนะคะแล้วก็
โอ้ย
เราจะมีตรงนี้ด้วยตรงนี้เราจะติดตรงนี้ไว้ให้แบบเหมือนเวลาน้องแมวเขามานั่งมานอน
ให้กำลังใจ
ใช่ให้กำลังใจเวลาเราทานข้าว <laughs> ก็คือจะเป็นตรงนี้ตรงนี้มันก็คือจะสามารถแบบเหมือนกับย้ายที่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้ fix
อ๋อค่ะ
อาสาธิตให้ดูหน่อยสิลูก
อย่าให้เสียหน้านะลูกอ่ะนอน
เอ๊ะก็คือจะเป็นประเด็นแบบนี้
<laughs> เอ้ยน่ารักจังเลย
จริงๆจะมีประมาณ3ตัวที่ชอบนอนในหลุมอะคริลิกค่ะจะเป็นเด็กๆถ้าเผื่อว่าโตหน่อยเขาจะไม่ค่อยชอบนอนเท่าไหร่อันนี้ก็คือจะเป็นของพี่หมวยเลยคืออูก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตรงเกี่ยวกับกาแฟทำอะไรยังไงไม่รู้เลยแต่พี่หมวยก็จะชงกาแฟแบบ
อันนี้เครื่อง โอ้ ค่ะ
ทุกวันทุกวันตอนเช้าเราไม่ใช่สายนั้นเราก็เลยนานๆที
โอ้ยเหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องทำเอสเปรสโซ่อะค่ะแต่แบบไม่ได้ใช้ไฟฟ้าใช้มือ
ค่ะ
ชงกาแฟเด็กๆก็คือจะมานั่งให้
ค่ะ
ใช่ปรีดาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ
กำลังใจแถวๆนี้แหละ มานั่งให้กำลังใจ
อ๋อ ก็ดื่มกาแฟไปก็ขนแมวเข้า
ถูกต้อง
ใช่ใช่ค่ะขึ้นอะไรก็
ปากเข้าฟันคนเลี้ยงแมวทุกคนน่ะกินข้าวบางทีก็แบบขนแมวติดฟันเนี่ยค่ะ
แล้วคือแบบ
ก็ต้องดึงขนแมวออกจากฟัน
ส่วนนี้ก็คือว่าจะเป็นพี่หมวยเหมือนเดิมเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนเป็นฝ่ายโภชนาการเนาะ เป็นฝ่ายอาหารเป็นเครื่องดื่มเป็นทุกอย่างก็คือจะมีอุปกรณ์ชงเครื่องดื่มเขาเล็กๆน้อยๆก็จะแบบตกแต่งนิดๆหน่อยๆโซนนี้ค่ะก็จะมีทั้งต้นไม้จริงต้นไม้ปลอมแต่ว่าเอาจริงๆคือต้นไม้ปลอมอ่ะเด็กๆเล่นเยอะมากกว่าต้นไม้จริงนะเพราะว่าเด็กจะชอบแทะชอบงัดกันแต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้จริงอย่างเงี้ยเขาจะแบบเหมือนกับแค่ใน
อ๋อ เข้าใจค่ะ อ๋อ น่ารักจังเลยอ่ะ อืมค่ะ ค่ะ
คุยดิน คุยดินพรวนดินให้แค่นั้นแต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้ปลอมมันคือจะกัดจะงัดเยอะเลยส่วนนี้สำหรับทานอาหารก็คือจะเป็นโซนที่ชอบมากๆเลยเหมือนกันเพราะว่าถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกๆในบ้านค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อเคยเห็นในคลิปอยู่ค่ะว่าตอนที่แต่งบ้านอ่ะได้ตัวนี้มาก่อน
ใช่ค่ะได้ตัวนี้มาก่อนแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ตามมาอย่างนี้แล้วจริงๆที่จริงอ่ะเราก็จะมีเหมือนเป็นมีผ้าปูมีผ้าคาดด้วยแต่ว่าถ้าเผื่อว่าช่วงไหนเราไม่มีเวลาดูแลด้วยที่ว่าขนแมวมันเยอะเราก็จะเอาผ้าปูออก
แต่งตาม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นคือเราดูแลไม่ทัน
อืมค่ะ นึกว่าแมวแบบหน่วงเหนียวตรงนี้แล้วแบบกระชากมาหมด
ไม่เหนียวแต่ว่าเขาจะมานั่งอีตรงที่มันเป็นผ้าคาดแล้วมันก็จะขนก็คือจะอยู่ตรงนั้นใช่เป็นคลื่นเราก็จะดูแลไม่ทันเราก็เลยอัดช่วงนี้เอาออกก่อนค่ะ
ค่ะ พรืดเลย คนเลี้ยงแมวทุกคนเข้าใจหัวอกกันดีค่ะ
ใช่แล้วก็จะเป็นทางนี้คือจะเป็นชั้นแมวติดผนัง แต่ก่อนตรงเนี้ยคือมันจะเป็นอูติดเป็นไม้ระแนง
อ๋อค่ะ
ทีนี้เราก็เลยมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้มากแล้วคือด้วยที่ว่าแมวเราอ่ะมันเพิ่มขึ้นเราก็เลยอยากให้มีพื้นที่เพิ่มเราก็เลยอ่ะปลี่ยนเป็นชั้นแมวติดผนังดีกว่าเจ้าขวัญ
ค่ะ พรีเซนเตอร์มาแล้ว
พรีเซนเตอร์หน่อยลูก เป็นอย่างนี้
เป็นหน้าเป็นตาหน่อย
เป็นหน้าเป็นตา เอามาละเขาก็จะได้มีพื้นที่เพิ่มค่ะ
อืมสวยเลยค่ะ
อันนี้ก็คือ เล่นเล่นเล่นเกือบทุกคน
จริงๆนี่คือห้องนั่งเล่นแมว
ห้องนั่งเล่นแมวใช่
เวลาแขกมาให้นั่งพื้น
ใช่ค่ะ
เวลาพี่พูดดูซีรีส์ก็แสนดีก็จะมานั่งดูตรงนี้ด้วย
อ๋อค่ะ ว้าว
ให้แมวนั่งโซฟาแล้วคนนั่งพื้นแสนดีปรีดาแล้วก็พาสุ
แสนดีไม่ได้เห็นตัวจริงเห็นแต่รูปก็พอ
แสนดีปรีดา ไม่เจอแน่นอาจจะได้เจอน่าจะมุดอยู่ใต้ผ้าห่มแสนดีปรีดาพาสุจะเป็น
แสนดีปรีดาภาสุ
แมวชุดแรกๆที่เรารับเข้ามาแสนดีก็คืออยู่กับที่บ้านมา6
แรก
จะ 7 ปีละ
ค่ะอ๋อต่อไปก็เรียงเป็นพืชเลย
แล้วก็ปรีดาพาสุใช่ ก็เลยคิดอยู่ว่าคือเราจะติดยังไงให้แบบได้ครบทุกตัว
ว้า
อารมณ์ดีแล้วเนี่ย
ว นี่ก็คือรอบๆบ้านแค่ชั้นหนึ่งนะคะเนี่ยชั้นสองก็จะเป็นแบบพื้นที่ส่วนตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของแมวแมวนะคะให้เขาแบบอยู่อย่างสบายใจวันนี้อาจจะไม่ได้เจอครบทุกตัวแต่ว่าเราก็เคารพ consent ของแมวนะคะใครใครมาใครใครแอบแอบ
อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง
จุ๊บเว้ย
เอาแพ้ไป
เป็นหน้าเป็นตามากเอ้ย
เล่นใหญ่เลยอ่ะไปเอามาเอามาแบบนี้
เอาไปซ่อนแล้วนะ
เอาไปซ่อนละเอาไปซ่อนละมุมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่ชอบมากเลยนะเพราะว่าแบบเหมือนเด็กๆเขาลับเล็บด้วยแล้วก็ช่วงเย็นอย่างเงี้ยเขาก็จะมาส่องนกดูจิ้งจกหน้าบ้านอย่างเงี้
มานั่ง
ค่
ยค่ะ
รอป๊าป๊ากับมามี
ะ
มานั่งรอก็คือจะอยู่ตรงนี้เขาก็จะชอบแต่
ป้าป้า
จะมีที่ลับเล็บเยอะเลยนะคะในหลายมุม
ที่ลับเล็บเยอะมากค่ะที่ลับเล็บเยอะมากเพราะว่าตอนที่เราเลี้ยงตัวแรกอะแสนดีอะคือเราไม่รู้ว่าแมวจะต้องมีที่ลับเล็บให้เพียงพอแล้วทีนี้มันกลายเป็นว่าเขาอะก็คือข่วนโซฟาข่วนอะไรแล้วคืออูต้องเปลี่ยนโซฟา
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้พอเราเริ่มมีประสบการณ์ในการเลี้ยงเพิ่มขึ้นอะเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมีที่ลับเล็บให้เพียงพอเขาถึงจะไม่ไปออกกำลังกายกับที่อื่น
ค่ะ อ๋อ สำหรับใครที่สัตว์เลี้ยงพังทำลายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยต้องลองใช้เทคนิคดูนะคะ
ลองดู
พูดถึงทำลายเฟอร์นิเจอร์ผมสงสัยมาก
ครับผม
อยู่รอดได้ยังไงครับเนี่ย
ตรงนี้
ตรงนี้อยู่รอดได้ยังไง
ติดกาวหรือเปล่าติดกาวหรือเปล่า
ไม่ได้ติดกาว
ดูดิ อยู่รอดได้ยังไงอ่ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เออเฮ้ย
อยู่รอด
ติดกาวไม่ได้ติด
ไม่ได้ติดกาว
เนี่ยเสียวมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้
เขาไม่เล่นจริงๆ
ถ้าเป็นที่บ้านนะไม่เหลือ
ไม่เหลือเรียบทีวีด้วยค่ะคว่ำลงมา7ตัว
ยังไง ใช่
อภิชาติแมวมาก
ไม่ใช่แมว
ไม่มีอะไรที่เขาแบบทำพังอย่างนี้เลยเนาะพี่หมวยเนาะ
ถ้าคนที่เชื่อว่าสัตว์เลี้ยงมักจะนิสัยเหมือนเจ้าของเนี่ยที่บ้านนี้ก็อาจจะนิสัยเหมือนเจ้าของส่วนที่บ้านเราก้าวร้าวรุนแรง <laughs> ไม่รู้ว่าได้ใครมา อ๋ออยากจะให้พี่อุแนะนำ
ค่ะ
แมวทั้ง7ตัวแบบสั้นๆแสนดีเริ่มที่แสนดีก่อน
แต่ดีเป็นยังไง
แสนดีจะแบบ จะเขาจะไม่คิดว่าเขาเป็นแมวนะพี่คิดว่าเขาคิดว่าเขาเป็นคนแล้วก็จะหยิ่งหยิ่ง
เออ
แต่นี่คือตัวแรกป่ะครับ
ตัวแรก
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
แมวตัวแรกจะ
ใช่เลย
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่
ใช่จริงใช่
เออ
ใช่
ไหม
คุณหมอบอกเลย
แล้วก็จะหยิ่งหยิ่งคือเหมือนกับเราต้องเอาใจเขา
ไม่หรอกแล้วเราอะ spoil เขาที่สุดด้วยเพราะว่าด้วยที่ว่าเขาเป็นแมวตัวแรกแล้วเรายังไม่รู้วิธีการเลี้ยงแมวที่ถูกต้องอะ
ใช่ เออ
ค่ะ
คือเขาอยากได้อะไรคือเราก็
ให้
ทำให้ทุกอย่างเขาก็เลยกลายเป็นแบบนั้นอืม
ตอนเนี้ยเวลาเรานอนอยู่บนเตียงเขาขึ้นไปเราก็ต้องขยับพื้นที่ให้เขานอนอันเนี้ยคือแสนดีส่วนปรีดายังไง
ใช่ อืม ปีดาเขาจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก
อื
อุ่น
อบอุ่นมากนอนให้เรากอดมานอนคลอเคลียตลอดละมุนมอย
ม ละมุนบอย
จะแบบต่างกับหน้าตาน่าจะบึ้งตลอดเวลาแต่จิตใจสี่ชมพู
ใช
จิตใจ
ปีดา
อ่า
จะแบบร้องเหงาถ้าปล่อยถ้าสมมติว่าวันหยุดปีดาถ้าปล่อยเขานอนข้างล่างเราขึ้นไปนอนกลางวันไปงีบข้างบนก็จะเหงาเหงาอยู่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นไป
เออ เออเขาจะร้องหาละเขาจะเหงาเขาจะร้องเหงา
โวยวาย
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเป็นพาสุเขาจะเป็นเหมือนแมว
อืม
introvert อะ
แมว introvert
อืม
ใช่
ค่ะ
คุณชายไหน
เป็นไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายไม่ค่อยสุงสิง
พาสุ
ใช่
ใช่ค่ะแต่คือถ้าเผื่อว่าเขาอยากจะ
ค่ะ
อ้อน
อ้อนอะคือก็คืออ้อนหนักเลย
ขึ้นไปแล้วก็อ้อนมุดซ้าย
อืม
เห
มุดขวาเลย
ใช
รอ
จะ
่
ประมาณว่าคนหล่อแบบแต่อยากอยู่คนเดียวไม่สนใจใคร
introvert
introvert
เอ
เออ introvert
อืม คุณเขาอะ
อ
ขุนเขาเหรอขุนเขาจะเป็นแมวส้มเนาะ
แมว
แมว
แมวส้มก็คือ
ส้ม
ส้ม
ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะ
อืม คือหน้าตาเหมือนจะแบบไม่ทันคนไม่ทันแมวตัวอื่นแต่แบบแสบขุนเขาแล้วก็จะขี้อ้อนไม่ปีดา
เออ เออ
อื
เออ
ขี้อ้อน
ม
ขุนเขากับปรีดาคือเขาจะตัวติดกัน เหมือนกับเขาจะอ้อนพี่ชายเขาพี่ชายก็จะแต่งตัวให้ตลอดปรีดาจะชอบแต่งตัวให้ขุนเขา
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืมเจ้าขวัญลูกเจ้าขวัญเป็นยังไงพี่หมวย
เจ้าขวัญ
โอ้ยไม่รู้จะบอกว่ายังไงกินเยอะ
เจ้าขวัญกินเยอะมาก
กินเยอะจบ
กินเยอะมากกินเยอะมากแต่คือพอเจ้าขวัญมาเขาก็เป็นสีสันในบ้านเลยอะเพราะว่า ตอนที่รับเจ้าขวัญมาคือแมวอื่นเขาโตกันหมดแล้วไงแล้วพอเรา
อืมจะมีตัวเดียวที่
อ๋อค่ะ
มีแมว
ตามใจ
เด็กมาเขาก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมีสีสันแล้วเขาก็เข้ากับพี่ๆได้หมดเลยแล้วก็
ค่ะ อืม
พันดาเนี่ยก็คือเด็กแสบยิ่งถ้าเผื่อว่าเขาอยู่กับเจ้าขวัญนี่คือแสบคูณสอง
หน้าไม่ให้เลยนะคะ
อืม
แสบคูณ
เนี่ย
ใช่ใช่
สอง
ดูค่ะ
แสบคูณสอง
มาวันแรกนี่แบบไม่เห็น
มาวันแรกกังวล
เออ เออไม่เห็นว่าแบบจะแสบเลยคืออ้อนแล้วติดคน
เออมาวันแรกเรากังวลมากว่าคือจะเข้ากับพี่ๆได้ไหมวะ
เออ
ทำไมแบบแลดูเรียบร้อยขนาดนี้แต่โอ้โห
เออ
และตัวสุดท้าย
คาร์บอนคาร์บอนอ่ะคือเอาจริงๆอ่ะ นิสัยเขาตอนที่อยู่ข้างนอกก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอเขามาอยู่ข้างในอ่ะเรายิ่งจะต้องดูเขาว่าคือเฮ้ยเข้ามาข้างในแล้วคือนิสัยเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาอ่ะจะค่อนข้างติดคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็คือจะเป็นแค่อูคนเดียวนะแต่คือกับพี่หมวยเขาก็จะยังไม่ได้เหมือนกับยังไม่ได้วางใจมากอูเดินไปไหนเขาก็จะเดินตามแล้วก็คือตอนนี้ถ้าเผื่อว่าออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยถ้าเผื่อว่าเหมือนกับเขารู้สึกว่าเราไม่เห็นเขาเขาก็จะลองเรียกแต่เขาว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าเขาเข้ามาแล้วอะคือเขาไม่ได้ชวนทะเลาะกับคนที่อยู่มาก่อนเลยเขาเข้ากันได้ดีมาก
อืม อ๋อค่ะ เอาแบบที่มา
อ่า
คร่าวๆของคาร์บอน
เคยประทับใจตอนแรก
ถ้าเป็นคาร์บอนใช่ไหมอุ้ยพูดแล้วขนลุกคือถ้าเป็นคาร์บอนอ่ะคือตอนนั้นอ่ะอูอ่ะเคยออกไปรดน้ำต้นไม้ข้างนอกแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมีแมวมองอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งใช่ทีนี้อูก็เลยบอกลองถ่ายคลิปอูก็เลยมองเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยมีแมวมองจากแบบบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วอยู่ชั้นบนอูก็เลยถ่ายรูปไว้อูก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วทีนี้ผ่านไปสักประมาณเกือบ4-5
ค่ะ รู้เลยว่าเป็นแมวเหรอคะ ค่ะ
เดือน ก็เลยเห็นมีแมวดำตัวหนึ่งมาป้วนเปี้ยนที่บ้านบ่อยมากๆ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยแบบคิดย้อนกลับไป ก็เลยคุยกับพี่หมวยว่าเฮ้ยพี่หมวยหรือว่าเป็นแมวดำตัวที่เคยมองเราจากบ้านตรงข้ามเพราะว่า
แต่บ้านตรงข้ามเขามาเช่าไว้
ใช่บ้านตรงข้ามเขาเช่าบ้านไว้แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนกับย้ายออกไป ย้ายออกไปแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นบอนไม่อยู่เขาก็เลยไม่ได้พาบอนไปด้วยนั่นแหละแล้วทีเนี้ยก็มาป้วนเปี้ยนแล้วเราก็เลยเหมือนกับว่านึกว่าค่อยๆนึกไปเรื่อยๆอะว่าคือมันใช่ไหมวะแล้วทีนี้พอลองเอาคาร์บอนอะรูปที่เราเห็นเราก็ลองขยายแล้วก็เทียบกับคาร์บอนอะแล้วคือมันใช่เขาจริงๆ
แต่ในระหว่าง
อ๋อ
เออ
ตั้งแต่มาป้วนเปี้ยนเราก็มีให้อาหารแล้วเนาะให้นมให้อะไร
ใช่เพราะว่าเราคิดว่าไม่มีเจ้าของไงเราคิดว่ามีเจ้าของแล้วทีนี้เราก็เลยมารู้อีกทีนึงว่าคือเขาเคยมีเจ้าของเพราะว่าคนสวนน่ะคือเขาเล่าให้ฟังว่าคือมีที่มาที่ไปยังไงเขาย้ายไปเราไม่ได้เอาบอนไปด้วยแต่ว่าเอาคนอื่นๆไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเรารับบอนเข้าบ้านเลยก็ผ่านไปประมาณเกือบ2
ค่ะ ค่ะ
ปีนู้นแหละ
อืม
แล้วเราก็เลยแบบรู้สึกว่าควรที่จะพาเขาเข้าบ้านแล้วไหมเพราะว่าฝนก็ตกบ่อยแล้วคือยุงก็เยอะแล้วก็ มีแมวจากที่อื่นมาแล้วมาทะเลาะกันอีกอูก็เลยแบบลองปรึกษาในเพจดูแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามีวิธีการเอาแมวจรน่ะคือเข้าบ้านยังไงแล้วหลังจากนั้นอูก็เลยมีความมั่นใจขึ้น
แมวจรทะเลาะกัน
อ
แล้วอูก็เลยืรับบอลเข้ามาพาไปตรวจสุข้ภาพอะไรอย่างเงี้ยเคยมีครั้งหนึ่งที่ลืมปิดประตู
ม โอ ย ค่ะ
ไปต่างจังหวัด
ไปต่างจังหวัดด้วย
แต่ one day trip อะนะ
เออไปต่างจังหวัดแล้วเปิดประตูทิ้งไว้แล้วทีเนี้ยเราก็เลยเห็นในกล้องวงจรปิดว่าเฮ้ยลืมปิดประตูเราก็เลยกังวลมาก
ค่ะ
อ่า
ทีนี้เห็นอีกทีนึงบ้อนมาเดินในบ้านละ
อ่า
บ้อนมาเดินในบ้านแล้วทีนี้เด็กๆเหมือนกับว่าเขาไม่ให้เด็กๆในบ้านนะคือออกไปข้างนอก
กัน
อ๋
ใช
เหมือน่ต้อนอีก
อ
เหมือนใช
คอยต้อน
5 ตัวขึ้นไว้ข้างบนนะคะแล้วเขา
่
เออ
ก็มานั่งมายืนวนอยู่เนี่ยในบ้านอยู่ตอนเนี้ยเจอแบบยังอยู่ครบเลยแบบดีใจ
เออ ใช่
โอ
โอ้ยเนาะ
มากเลย
้
ดีใจมากเลย
ย แต่การจะตัดสินใจรับแมวเข้ามาแต่ละตัวมันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจลำบากมากเข้าใจเลยค่ะเพราะว่ามันคือทั้งชีวิตของเขามันคือแบบ
ใช่
อืม
อืม
ภาระใหญ่นะเหมือนการตัดสินใจมีลูกอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะประมาณ
แล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นแมวจรมาก่อนอ่ะเราก็เขาก็
กลัวเขา
อิสระอยู่ข้างนอกอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าคือจะยังไงดีแต่ว่าก็มีคนพูดเหมือนกันว่าพี่อูเธออย่าไม่ต้องไปตัดสินใจแทนเขาหรอกว่าเขาจะอึดอัดหรือว่าอะไรเธอคิดแค่ว่าเธอจะทำยังไงให้ชีวิตเขาดีขึ้น
อืมโห
แล้วก็คิดว่าเราอ่ะจะทำให้ชี ชีวิตเขาดีขึ้นแค่นั้นแหละคืออูตัดสินใจได้เลย
โอ้เพื่อนคนนั้นสุดยอดเลย
ใช่
คือว่าแค่ที่บ้านนะคะเลี้ยงแมว4ตัวก็แทบจะไม่มีเวลาทำอะไรแล้วมันค่อนข้างจะเครียดพอสมควรเพราะว่าเลี้ยงแมวมันไม่ได้มีแต่ความน่ารักมุ้งมิ้งสดใสมันต้องจัดการอะไรหลายอย่างมากพี่อูพี่หมวยทำงานประจำด้วยทีนี้ยังแต่งบ้านด้วย
อ่ะ อืม จริง จริง ค่ะ อ่า
อยากจะขอถามว่าเอาแรงมาจากไหน <laughs> คือวิธีการจัดการเวลาจัดการจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะคือถ้าเผื่อว่าวันไหนที่เราไปทำงานอะด้วยในเรื่องของพวกทำความสะอาดเก็บกระบะทรายเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเหมือนกับว่าจะแบ่งหน้าที่กันอย่างเช่นพี่หมวยอะคือเขาลงมาเขาก็จะเก็บกระบะทรายแมวก่อนแล้วคนที่เอาขยะไปทิ้งอะคือจะเป็นอูอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เอาข้าวให้แมวตอนเช้าคือจะเป็นพี่หมวยแล้วพออูจะออกไปทำงานก็คือเป็นอูเป็นคนเก็บล้างอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องของการทำความสะอาดพวกเนี้ยคือจะเป็นอูที่รับผิดชอบทั้งหมดเลยแต่ว่าอูก็จะมีพวกเครื่องทุ่นแรงอ่ะเพราะว่าทำเองจะไม่ไหวพวก
ค่ะ ค่ะ
robot พวก
อืม
เครื่องดูดฝุ่นอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าคือทำเองไม่ไหวแน่นอน
ค่ะ
อืมนั่นแหละ
ส่วนพี่ก็จะมีหน้าที่สมมติว่าเอาของมาใช้ตรงไหนก็เก็บกลับคืนตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เหมือนที่อู้เขาตั้งบล็อกไว้แล้วว่าตรงนี้ตรงนี้เลยให้มันเหมาะกับการใช้งานเราก็เหมือนอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ก็คือตรง
อืมไม่ได้
อ๋อ
นี้เราใช้งานตรงนี้
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเอาไปแล้วมาเก็บที่เดิมมันก็เราก็ไม่ได้มีงานอะไรเพิ่มอย่างเงี้ย
อืม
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 ค่ะ
พอมีวินัยเป็นประจำแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าใช
มันก็
่
ค่ะใช่ใช่มันก็จะเป็นระเบียบ
จะไม่มีอะไรต้องมาตามเก็บกวาดทีหลังคือถ้าทำไว้แล้วแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ทุกวันทำเหมือนเดิมมันก็ไม่ต้องมาเก็บกวาดอะไร
ใช่
ใช
ใช่ใช่
ทีหลัง
่
ใช่ค่ะถูกค่ะ
แต่ว่าคือถ้าเผื่อว่าในช่วงระหว่างสัปดาห์อย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีการทำความสะอาดที่มันเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเช็ดมูลี่หรือว่าตามซอกตามมุมที่พวก robot เข้าไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็คือง่ายๆคือจะต้องแบ่งเวลาแล้วก็ต้องแบ่งหน้าที่กันว่าคือใครจะรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นทำคนเดียวคือมันไม่ไหวอ่ะเพราะว่าบางทีถ้าเผื่อว่าเรากลับมาจากที่ทำงานแล้วคือมันเหนื่อยแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากที่จะมาเหนื่อยเพิ่มเติมจาก
ค่ะ
อะไรที่มันไม่เป็นระบบระเบียบอ่ะเราก็เลยแบบเคลียร์ทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วกลับมาเราก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากก็แค่มาลุ้นว่าคือใครจะทำอะไรร่วงหรือเปล่าแค่นั้นเออเราเหนื่อยจากที่ทำงานมาเนี่ยเราก็ยิ่งอยากที่จะให้บ้านน่ะเป็นสถานที่ที่เราสบายใจ
ค่ะ ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเผื่อืว่าเราเหนื่อยจากที่ทำงานมาแล้วบ้านมันน่าอยู่อ่ะมันก็ทำให้เราหายเหนื่อยล้าจากการทำงานมาได้อ่ะคือเราคิดแบบนั้นเพราะว่าถ้าเผื่อว่าทำงานเหนื่อยมาแล้วเราอยู่ในบ้านนี่คือโห
ม
มองไปทางไหนคือมันไม่สบายตามันจะยิ่งทำให้เราแบบรู้สึกห่อเหี่ยวลงอ่ะเราจะไม่มีพลังเลยอ่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วทริคในการแบบดูแลทุกอย่างได้อย่างนี้นะคะคือต้องเกิดมามีวินัยรักสะอาดก่อน
อืม
จบจบแล้วค่ะแค่นี้
แค่ปรับบางอย่างเราพี่ว่าก็เหมือนกับอะไรอะถ้าสมมติว่าเราไม่มีวินัยอันนั้นก็คือนิสัยอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเราปรับความไม่มีวินัยมามีวินัยมันก็ทำให้บ้านโอเคละ
พี่หมวยพูดเหมือนเป็นเรื่องง่ายมากเลยค่ะ
ตอนแรกๆมันก็จะฝืนๆเนาะด้วยอะไรที่เรายังไม่เคยทำอย่างเงี้ย
ง่ายไหม ไม่เคยทำไม่ชิน
อ
แต่พอเราปืรับไปแล้วเราเห็นว่าเออมันสบายตาสบายใจ
ม อ
เออ
นะมันมีพลังบวกอย่างเงี้ยเรามันทำให้เราแบบอยากทำขึ้นมาเอง
ืม ค่ะ
เราก็อยากที่จะทำให้คนอื่นๆนะเขาเห็นด้วยว่าคือแบบเฮ้ยเราเลี้ยงแมวแต่คือบ้านมันสะอาดได้เพราะว่าคือก็ยังมีบางคนที่อาจจะคิดว่าบ้านมีแมวอ่ะมันจะต้องไม่สะอาดแน่ๆเลยมันจะต้องขนแมวจะต้องปลิวเกลื่อนอย่างเงี้ยเราก็พยายามค่อยๆศึกษาดูว่าคือเราจะมีวิธีการจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าก็มีบางคนที่ไม่กล้ามาที่บ้านเราด้วยนะเพราะว่าเขาแบบคิดว่าบ้านน่าจะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เลี้ยงแมวเยอะอะนะคะ
เออเลี้ยงแมวเยอะน่าจะอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะก็ลองทำให้ดูแล้วทำให้เห็นว่าคือมันเลี้ยงแมวก็จริงมันสะอาดได้แล้วบ้านก็ไม่มีกลิ่นก็ได้ด้วยเหมือนกันอืม
อื มค่ะเพราะว่าที่บ้านนี้ก็เหมือนกันค่ะมีแขกมาบ้านหลายครั้งแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยแปลกมากเลยเลี้ยงแมวสี่ตัวแต่บ้านไม่มีกลิ่นบ้านสะอาดจริงเพราะว่าใช้ทรายแมวเต้าหู้สุกินะเพชรโตะนะคะพอเปลี่ยนมาใช้แล้วอ่ะมันไม่ติดเท้าแมวแบบเลอะไปตามบ้านด้วยมันเก็บกวาดง่ายแล้วก็มันเก็บกลิ่นได้ดีเขาเรียกว่าอะไรรักษาความสะอาดที่เราไม่ต้องเอาใส่ถุงไปทิ้งอะไรเงี้ยคือมันตากทิ้งชักโครกได้เลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะละลายน้ำได้100% เลยได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม เพราะว่าจริงๆคือ หลักๆเลยก็คือทรายแมวจริงๆที่ช่ว่ยในเรื่องของการเก็บกลิ่นเนาะพี่ห
ใช
ใช่ใช่
มวยเนาะอืม
ใช่ใช่คือตัวหลักเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
บางคนเวลาแมวถ่ายเขาจะยังไม่เก็บ
อ่ะ
กวาดก็ทิ้งไว้ก่อนไอ้ตรงนั้นอ่ะคือกลิ่นมันเข้าผ้าม่านเข้าอะไรนะคะมันติดบ้านแต่เนี้ยที่บ้านก็คือจะมีตากล้องค่ะหน่วยเก็บกวาด
ค่ะ อืม เย้
ตักทิ้งคือ บางทีอ่ะไปนั่งรอตั้งแต่คือแมวขุดทราย
ใช่ไหม
ใช่ไหมพี่หมวยเป็นเหรอคะ
ใช่
ได้ยินเสียงแซกแซกแซกปุ๊บ
บางทีได้ยินมาบางทีเราอยู่ในครัวเอาแมวเอาแหละอะยืนรอแล้วก็เก็บ
วิ่งยืนรอละ ยืนรอเพื่อที่จะเก็บ
ใช่ คือบางทีนอนแล้วห่มผ้าจะหลับละเคลิ้มๆเงี้ยได้ยินเสียงแซกแซกแซก
แต่
ดึงผ้าห่มดึงอะไรลุกออกไปเลย
จากใจคนเลี้ยงแมวเลยนะการมีทรายที่ดีอ่ะคือมันเป็นอะไรที่เริ่มต้นได้ดีมากแหละสำหรับการเลี้ยง่แมว
ใช ค่ะ
อืม โอเคส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ต่อเติมออกมาจากข้างในตัวบ้านเนาะแล้วก็คือจริงๆอากาศมันก็ร้อนแหละแต่ว่าเราอะไม่ค่อยได้อยู่ข้างในนี่คือตลอดอยู่แล้วอะเราก็เลยไม่ค่อยอะไรมากแล้วก็คือเด็กๆอะคือเขาก็จะมาอยู่ในตรงนี้ตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะพี่หมวยเนาะ
อะไรอย่างนี้
อืม
ตอนเช้าก็คือเราจะมีให้อาหารเปียกเด็กๆตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะก็คือเขาก็จะอยู่ตรงนี้แค่ตอนเช้ากับตอนเย็นตอนทานข้าวแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็คือจะมีพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบห้องน้ำแล้วก็มีกระบะทรายของเด็กๆค่ะใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมีนี่เนาะพี่หมวยเนาะมีทำข้างข้าง
ค่ะ อุปกรณ์ทำความสะอาด
ข้างบ้านไป
โอ้ข้างฝั่งเนี้ยเหรอคะ
จะได้มี ใช่ค่ะจะได้มีของเขาแบบเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยด้วยที่ว่าครั้งแรกๆอ่ะเราอ่ะไม่ได้วางแผนมันก็เลยแบบยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ
จริงเหรอคะเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะคะเหมือนแบบ
ใช่ ทำมาสองรอบละ
เหมือนบ้านตัวอย่างตอนแบบไปดูโครงการบ้าน
เพราะว่าตอนนั้นน่ะตอนที่ทำบ้านน่ะคืออูว่าอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่หมวยเขาไปทำงานที่เมืองนอกก็เลยกลายเป็นว่าคือแบบคุยงานกันแบบโดยที่ไม่ได้
ค่ะ
plan อะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคือช่างทำอะไรแล้วก็ให้เขาทำตามนั้นเลย เอออันนี้คือแก้ไขครั้งที่สองละแต่ว่าเดี๋ยวครั้งที่สามก็คงเปลี่ยนหลังคาให้เป็นแบบที่มันกันความร้อนได้ดีมากขึ้นกว่านี้แต่ว่าก็จะยังคงที่มันเป็นโปร่งอยู่เพราะว่ามันจะช่วยพวกเรื่องกลิ่นได้เยอะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ
อืมมันจะได้ไม่กลิ่นอับ
ืม
แล้วทำไมถึงมีเครื่องซักผ้าสามอันครับ
อืม ฮะอันนี้เอาไว้เวลาให้พี่หมวยซักฉุกเฉิน
อยากจะรบกวนถามว่าแบบบ้านอะพี่หมวยพี่อูทำได้แบบสวยมากเลยอะเวลาหา inspiration หา reference อะไรเงี้ยหายังไงที่ไหนคะหรือคิดขึ้นมาหรือดีไซน์เองอะไรเงี้ย
คือมันก็มีดูจากหลายๆที่ทั้งในพวก ใน IG ใน Pinterest แล้วก็ดูตามในกลุ่มแต่งบ้านดูในเพจต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยมาดูว่าคือแบบไหนอ่ะที่มันจะเหมาะกับบ้านเราแล้วคือมันเป็นแบบที่เราชอบจริงๆแล้วมันสะท้อนตัวตนสะท้อนสไตล์ของเราได้ด้วยอ่ะไม่ใช่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครมีอะไรเราก็จะต้องมีตามทั้งหมดเลยมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะทิ้ง
อื ม
ดูจากที่อื่นแล้วมาปรับเป็นตัวเรา
แบบนั้นไป เออเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนนะก็คือใครมีอะไรเราก็มีแล้วมันก็เอา
อ๋อค่ะ <laughs>
มันไม่ใช่ของเราแล้วพอเรามองแล้วเรารู้สึกมันยังไม่ใช่อ่ะเราก็ต้องหาวิธีการที่จะเอาสิ่งนั้นออกจากบ้านอย่างเงี้ย
แล้วเอาออกไปยังไงคะคือทิ้งหมดเลยเหรอคะ
อืม ให้น้องๆที่ทำงานพี่หมวยให้น้องๆที่ทำงานของอูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะกลายเป็นว่าอ๋อซื้อมาแล้วคือไม่ได้ใช้
อื ม ระบายของออกไป ค่ะก็ค่อยๆแต่งค่อยๆตกไปเรื่อยๆตอนแรกก็คือเคยแล้วแหละกองเป็นพะเนินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะใช่ อืมถูกค่ะเราก็ค่อยๆดู
ตอนแรกมองไปดูข้างนอกว่าอะไรสวยที่ชอบเอ้ยก็เอาเข้ามาเลยไม่ได้มองว่าจะแบบเอา
อืม เหมาะ
เข้า
มาก่อนเหมือนซื้อมาก่อนฉันชอบอย่างเงี้ยเอามาก่
ไหมเออ อ่า
อ๋อ
อนพอเอามาวางแล้วมันก็บางชิ้นมันก็วางแล้วเข้าแต่มันไม่ได้เหมาะกับเราไม่ได้เหมาะกับความเป็นเราอะเนาะอูเนาะ
อ่ามันไม่ใช่เราอ่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมวยพี่อูมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่พามาดูบ้านนะคะคือในการแต่งบ้านของพี่หมวยพี่อูเนี่ยโอ้ inspiration นี่หาจากทั้งในอินเทอร์เน็ตหนังสือจากหลายๆที่นะคะส่วนตากล้องก็คือก๊อปบ้านนี้จบค่ะ <laughs> นี่ก็ <laughs> แย่จริงๆนี่ก็ได้มาบ้านของไอดอลแล้วก็เลยอยากจะขอแบบถ่ายรูปเก็บตามมุมต่างๆจะเก็บไว้อัพลงโซเชียลยาวๆเลยให้คนเขาทักว่า
ได้เลย
ไปคาเฟ่ที่ไหนมา
อืม
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ขออนุญาตนะคะแล้วก็
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ก็ จะต้องขอตัวกลับแล้วด้วยค่ะขอ้บคุณมากเลยค่ะ
โอ ยกำลังสนุกเลย
ถ้าอย่างนั้นมาเล่นบ่อยๆได้ไหมคะ
ได้เลยพาพี่เศร้ามาด้วยได้ไหม
จะเข้าได้ไหมนะคะ จะได้ไหมนะ แมวจะต้อนรับไหมนะถ้าพามา
น่าจะยากอยู่นะ กินใครกินมันอ่ะ
ถิ่นใครถิ่นมันนะโอเคค่ะวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณทรายแมวสุกินะเพชรโตะสายเต้าหู้เกรดพรีเมียมสะดวกสะอาดประหยัดดูดซับดีเยี่ยมละลายน้ำได้ดีและไม่ติดเท้าแมวค่ะ